กลับมาอีกครั้งกับ Ghost Watcher ค่ะทุกคนและวันนี้เราจะอยู่กับทีมเดิมของเรา วันนี้ก็จะมีเฮียโจนแล้วก็พี่หมานะคะ เราจะคอสเพย์เป็นสาว Powerpuff Girl ไปอยู่บ้านกระท่อมล่าผีกันในวันนี้ ผู้ที่ใส่เสื้อสีแดง ผมสีชมพู คือพี่หมากเป็น พอสซัมค่ะและเฮียโจนก็ถูกบังคับขู่เข็นให้เป็นบัตเตอร์คัพส่วนเราก็จะเป็นบับเบิลนะคะเฮ้ยบับเบิลมันโหดนะเว้ย
พอซัม <chuckles>
เอาจริงๆอ่ะ
บับเบิ้ลคือตัวผมสีทองไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เป็นน้องไง ไปเลย
อ๋อ
เปิดเลย ไป let's go เร็วของมันขาด
และ รู้แล้วกดอะไรบ้างวะ
ไปไปก้อมไปกระท่อมบนภูเขา ที่กระท่อมในหุบเขาเลย โห
ไม่ต้องเริ่มเลย
เฮียโจนะหนูจินตนาการนะ เจียนซีอ่ะ เจียนซีบนกระท่อมโคตรเฮียเจียนซีก็คือผีจีนนะทุกคน
โอ้
ซึ่งมันจะมีอาณาเขตที่แบบ เวลามันกลางอาณาเขตมันน่ารำคาญมัน noisy มันเสียงดังหรือเป็นคงจริง อย่าทำเสียงดัง ก็อย่างว่าคนจีนชอบทำเสียงดัง
เออ โหมืดนะ
<laughs> มืดสิ เล่นบ้านร้างดีๆก็ไม่เอา
มืดหนาวด้วย มืดไม่พอหนาวด้วย
แล้วมันกว้างไหมแมปนี้
ไม่เท่าไหร่
ไปเดินไปเดินดูเองเลย
ไปเดินดูเองนี่เดี๋ยวนะตั้งกล้องแป๊บ
ตั้งกล้อง
กล้องมันเพี้ยน
<coughs>
กล้องกูเองนี่แหละ
<laughs> ดีต้อนรับสู่บ้านทรายทอง
เฮ้ย มีใครเอาไอ้นี่มาไหม
โอ้ยยังไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
อ้าวเฮียโจน รอด้วย อย่าเพิ่งไป กูจะเอา ไอ้นี่หมากไปเอาวัดอุณหภูมิ มีอะไรบ้าง quest น้อย
ได้
ระบุผีให้ถูก
อยู่ข้างบน
เปิดก๊อกน้ำทั้งหมดในบ้าน
อยู่ข้างบน
คุยกับผีในวิทยุ ใช้กระจกต้องสาบโถ มีกระจกต้องสาบอีก มันจะโกรธเอาเนี่ย
โหล โหล
ฮัลโหลเฮีย
มาแล้ว คุย
ร้องไห้
มันร้องไห้เหรอ อุ้ยดีจัง
ร้องไห้
ไอ้ภูมันอยู่ห้องนี้เลย
ไหน โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ห้องเนี้ย
ไปแวะแวะแวะไปแป๊บเดียวเอง
เมื่อกี้เนี้ยลบสองเลย
ฉันโดนลากมาเหรอเนี่ย
เปล่าไม่รู้
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย ใคร ถ้าเกิดใครเจอห้องน้ำเปิดน้ำไปเลยนะ มันมี quest อยู่วิเชีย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 
เฮ้ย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 ลบสองตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ตัวเนาะ
เฮ้ย ขอ ขอ ticket ticket trigger trigger
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันตามกูแน่เลย
วิแอบตามแน่เลย
อยู่ข้างบนนะเนี่ย บนนะเนี่ย
เอาละ
ร้อยห้าร้อยร้อยห้าร้อย เฮ้ยมันดึงกู
หาไหม
โห
ลงชั้นใต้ดินวะเนี่ย
ไม่แน่ใจครับอ๋ออยู่ในห้องน้ำ อุ้ย อี เอ็ม เอส ห้าเลย
ห้าเลยเหรอ
น้ำเหรอ
อี เอ็ม เอส ห้าเลยทุกคน
ไปเลยออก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 เลย
ร้อยห้าร้อยนะร้อยห้าร้อย
ออกเลยออก
ยังไม่เจอร้อยห้าร้อยยังไม่เจอรอยเท้าเลยนะ
ร้อยห้าร้อย ใช่หนูยังไม่เจอรอยเท้าเหมือนกัน
ไม่ทิ้งร่องมาเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยมันเขียนเหรอ
เขียนรูปกะโหลกเขียนรูปกะโหลก
เขียนลูกกะโหลก
มามาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาหน้าบ้านก่อน
เฮ้ยทำไมกูเดิน ฟรีอย่างงี้วะ
อุณหภูมิอุณหภูมิเท่าไหร่ลบสองใช่ไหม
เออหนึ่งลบสองอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
ก็ลบห้า
แป๊บนึงนะ
ลบห้าบวกห้า อี เอ็ม เอส ห้า
หนึ่ง
เจ๋งซี่เหรอ รูปหัวกะโหลกจุยเจอเจ๋งซี่เหรอเนี่ย
ยับ
โอ้
เหมือน
ยทำไมต้องเป็นมึงด้วยอะ
เหมือนรอบที่แล้วอ่ะ กว่าจะผ่านคือแบบ อื้อหือ
เครื่องรับวิทยุร้องไห้ใช่ไหม
ร้องไห้ร้องไห้
ตุ๊กตาวูดูเอาไปอย่าง
แล้วไปแล้วผมผมเช็ควูดูอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะว่า
รู้รู้
โอเค
รู้แล้วว่าเป็นเจ๋งซีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เล่นวูดู
ไอ้นี่เราทิ้งของไงนะกูลืมละ
เป็นกังวล ฮะ
โอจาโอจาไม่เล่น
ทิ้งของ อ๋อ โอเค
รอยเท้ายังไม่เห็นว่ะ
เหลือ อี เอ็ม เอส เท่าไหร่ห้าใช่ไหม ห้าเฉยๆหรือแดง
ห้าเฉยๆเลย
ห้า
ยังไม่เลสครับ
โอเครอยเท้ารอยเท้าไม่เห็น
แต่มันมี
ต้องเอาอะไรบ้างวะ
ยังไม่เห็น
มันมันมีรอยเท้าแน่ๆเท่าที่รู้นะ
แต่ดูเหมือนจะเป็นเจียงซีจริง
คุยกับผีทางวิทยุแล้วเปิดก๊อกทั้งหมดในบ้านยัง
ๆยังยัง
ใช้กระจกต้องสาปยังระบุผีอย่าง
ยังไม่เจอกระจก
ต้องครั้งแรก
ระบุผี
เจียงซีมันกลัวอะไรวะ
มัน มันเป็นหนุ่มสาวใช่ไหม
ยังไม่รู้
ตลิงไลท์โอเค
เดี๋ยว จะไปหาไอเนี่ยจะไปหารอยเกือกมันอะ
มึงมีห้องน้ำกี่ชั้นวะ
เฮ้ย
ห้องนี้แหละภูกูว่าเจอเลย รอยเกือกอะ เพราะว่ามันมาห้องนี้บ่อย
อุ้ยหนาวหนาวออก ออกมันปิด ไม่เจอรอยเกือกเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่ข้างล่างนะเนี่ย
โอ้โห แปลว่าเรายังเปิดห้องน้ำไม่หมดเนี่ย
มันมีห้องข้างล่างอยู่อะเรายังไม่ได้ไปชั้นใต้ดิน
ใช่ รอยเกือกไม่มีเว้ย
เออมีใคร เจอกระจกไหม
ยังไม่เห็นกระจกเหมือนกัน
ยังไม่เจอ หรือเราจะไปห้องใต้ดินก่อน
ในห้องใต้ดิน
ก็ไปอยู่เนี่ย อยู่อยู่
อยู่ตรงไหนวะไอ้ภู
เดี๋ยวนะกระจกเอาเลยไหม
บอก
หยิบมาเลยแล้วรีบเพ่นพี่
หยิบมาของกูไอสัตว์
มาเร็ว มาเร็วพี่มาเร็วมาเร็ว
แม่งแค้นกูแล้วล่ะเนี่ย
อะไรวะ เหี้ยแม่ง
พี่ออกก่อนออกก่อน ผมว่ารอยเท้ามียังไงก็เจ๋งซี
อืมเนี่ยก็เจ๋งซีจริง
เป็นผีเด็ก กังวล
กังวลด้วยเหรอ
เป็นหนุ่มสาวเหรอ เออ
เป็นเด็ก
กังวล
อ้าวเด็กหรือหนุ่ม
อ่ะเดี๋ยวทวนนะ เครื่องวัดอุณหภูมิลบห้าบวกห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า พิมพ์เท้า หัวกะโหลก หนึ่งร้อยห้าเอ้ย
อืม
ตัว
หนึ่งร้อยห้าร้อย กระดานวิญญาณใช้ไม่ได้ ร้องไห้ ตุ๊กตาวูดูใช้ไม่ได้ เอากระจกไว้นี่
มีมีหนุ่มสาวกับแก่
หนุ่มสาว เป็นกังวล
เป็นกังวล
กังวล
แน่นอน ไม่ใช่ว่ะ
อ้าวไม่ใช่
แปลว่าแก่เหรอ
มีอะไรผิดพลาด อี เอ็ม เอฟ ถึงห้าไหมไม่ถึง
ถึง ถึงนะ ถึง
ห้าห้าแต่แดงหรือเปล่า
หรือว่า
ไม่แดงค่ะ
ไม่แดง
หรือว่าอุณหภูมิวะ
อุณหภูมิน่าจะมีปัญหา
อุณหภูมิมันจะต้องเท่าไหร่ ลบสิบสองเหรอ
คือไม่พูดลองเอาไปวัดก็ได้กูวางไว้ตรงนี้เนี่ย กูวางไว้อยู่ข้างเท้ามึงอะ
มันต้องไปหาไอ้ที่เรายังหาไม่เจออะ ก็คือ ไอ้
รอยเท้า
ใช่ ไอ้ ไอ้เนี่ย ลบห้าบวกห้าอยู่แล้วล่ะ ยังไงก็เจ็ดซี
อืมเพราะว่าตอนมันในเนี้ยมันลบแบบลบสองเลยนะตอนอยู่ในห้องนั้นอะ ไม่มีอะไรอยู่ในมือแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ลาก
ขังกู
มันล่า
จังไรจริงๆ
โอ้ยเฮ้ยแม่งบ้าละ
เฮี้ยนแล้ว เฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยน ลองออกไปดูข้างนอกเผื่อจะเจอ
โหมันทำนี้ได้ด้วยเหรอ
ทำได้เฮียมันบ้าแล้ว
มาแล้วไอ้ควาย
ผมว่าตัวนี้ไม่ไม่เหมือนกับทุกตัวที่เราเคยเจอเลยว่ะมันผมรู้สึกแปลกๆพี่เวลเท่าไหร่
ไอสัตว์
โอ้โหมันอยู่กลางบ้านเลยมันอยู่กลางบ้านเลยพี่ภู
พี่ พี่ภูพี่เวลเท่าไหร่
เวลหกค่ะ
เอ้งั้นเรายังไม่เจอตัวดีเท่าไหร่หรอก
อยู่กลางบ้านเมื่อกี้แปลว่าอยู่ข้างล่างอะดิ
มันอยู่กลางบ้านเลยเมื่อกี้นี้เลยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเลยเนี่ยเมื่อกี้กูเห็นนะ
ไอมันออกปากปะ
ไอออก
ไอออก
ไหม
เป็นไปได้ว่าถ้า
มันเจ๋งชีอะแหละ
ถ้าไอออกปากมันก็น่าจะลบห้าบวกห้านะ
แต่ไม่ได้โนจาบอร์ดจริงๆหรอวะ
เฮ้ยเปิดน้ำแล้วเว้ยเปิดน้ำแล้ว
เฮ้ยใครทำอะไร ครบแล้วใช่ไหมโอเค
โอเคเปิดน้ำครบแล้ว
ผมไปเปิดน้ำ
อย่างน้อย ไม่ถูกตั้งแต่แรกก็ยังโอเค
เฮ้ยเดินติดทำไมแล้วไอ้บ้าไอ้บอ
เว้ย
หลอน
มาแล้ว
เฮ้ยแม่
เฮ้ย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 
ลบสิบห้า ลบสิบห้า
ไปโดนปะ
ลบสิบห้า ลบสิบห้า
นั่นไง
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้ย
หลอกหลอน
สิบห้าโอเคงั้นอุณหภูมิพลาดฟุตปิ้นไม่มีโอ้เราเจอเราเจอจมน้ำ
ไอ้ ใช่หรอ
จริงถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวผมลองกดดู
เป็นจมน้ำแบบไหนแก่เป็นกังวล
ไม่แก่ไม่แก่
หนุ่มสาว
สาว
หมากอะไรยังไม่ได้ติ๊กบ้างเนี่ย
เฮ้ยไม่หนุ่มนะเด็กนะของใครเด็กบ้างของใครเด็กบ้าง
ติ๊กหมดแล้ว มัน ของหมากมันมี
หนุ่มสาวเหรอ
เป็นหนุ่มสาวค่ะ
แต่หนุ่มสาวแก่
อดัลอะ อดัลอะ เอ้ย ยังอดัลอะ
เออ
ว่าผมต้องเล่นภาษาไทยตามพวกพี่แล้วแหละถ้างั้นนะพี่พี่มากดแล้วกัน
อัน อันแรกอะเฮียโจน อันแรกอะหนุ่มสาว ใช่เหรอ สตรีจมน้ำเหรอ อ้วก อ้วก อ้วกอะนะ
จมน้ำถ้าเกิดว่าอุณหภูมิต่ำอ่ะจมน้ำแบบต่ำมากๆอ่ะ
รอยเท้าไม่มีกระดานวิญญาณไม่เล่นตุ๊กตาวูดูไม่เล่น
มานี่มานี่
ไม่ไม่ต่ำมากๆดิต่ำเฉยๆอ่ะลอง
อ่ะลองดู ใช่ควาย
เห็นไหม เห็นไหม
อีหมานี่แหมพลาดไง
อ่ะ
ทำพลาดนะหมา
พี่พี่พี่ต้องพี่ต้องกดไอ้นี่พี่ต้องกดอะไรวะเวลาแบบกดให้ครบอ่ะ
จำไม่ได้ไง
อืม
ถ้ากดไม่ครบเดี๋ยว
ระบุรูปร่างผี
มีปัญหาโอเคอย่างน้อยมันมันมันกลัวไอ้นี่
เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์
เรือ
มันกลัว
มา
ไฟ
เยซูมันกลัวเยซูผมตัวเยซูไว้ก่อน
ถือถือกันไปเลย
พี่ภูน้ำศักดิ์สิทธิ์จะทำให้มันโกรธนะเว้ย
โอ้ย มันจำเป็นต้องทำอ่ะ
ก็ต้อง
เอาพระเยซูมาให้กูเหอะ
อ้าวใครอะ พระเยซูเอาเอาไปหยิบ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 
ซื้อเลยเดี๋ยวซื้อเองซื้อให้ ซื้อให้
ผมมีละ
โอเคพี่ภูซื้อให้หน่อย
โฮลี่ ไอ้ห้า water tap อะเราเปิดหมดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมา
งั้นโอเค
รันได้เลย
โอเคกูหยิบแล้วกูหยิบแล้ว
เราเราต้องปาก่อนปา holy water เสร็จ
ปลาขี้เถ้าแดง
เออเพราะว่าน้ำเราเปิดหมดแล้ว
แล้วก็ปิดก๊อก รูปปั้นพระคริสต์
Holy Fire
เปิดก๊อกห้าก๊อก
Holy Fire อ่ะ
อะไรคือเปิดก๊อกอ๋อปิดก๊อกทั้งหมดในบ้าน
มาเลย
แล้วมึงก็บอกให้เปิดเปิดก๊อกทั้งหมดในบ้านแล้วมึงก็บอกให้กูปิดก๊อกทั้งหมดในบ้าน
ปิด ไม่ยากไม่ยากปิดก๊อกก็ไม่ยาก
ไม่ยาก ไม่ยาก อยู่ไหนต้องการเจอตัวเดี๋ยวนี้
เหลืออะไรอ่ะ อ๋อจริงเหรอ <laughs>
งั้นกูเดินไปปิดเลยนะ
ไม่ต้องปิดยังยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
อ๋อ
ไอ้
พึ่งอย่าพึ่ง
โอเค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 
ควาย
ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวผมต้องไปเอา
ทำอะไรก่อน
รอเอาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปปา
น้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
มันก่อน
แดงไอ้ตาแดงไฟแดงไฟแดง
เลือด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 
ศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย
ล็อกเลยไม่ให้เข้าเลยนี้ หนูหนูเอามาแล้วเฮโจนหนูเอามาแล้วหนูเอามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำไมทำไมกูจอมันดำดำมืดมืด
อะไร เป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละมันล่า
โอ้
มันมาหลอกมันมาหลอน เฮ้ย
ทำไมผมหยิบของได้แค่สองชิ้นเองวะ เดี๋ยวนะ รอแป๊บ
โอเคโอเค
โดนเลย
หายละ โอเคเป็นอีกละ
โอเคได้ละ
มารอก่อนรอก่อน กูยังไม่หาย
อุ้ยมืดจังวะ
เออมันมืดเนาะ
มันมัน มันเปลี่ยนเวฟ
มันมันไอ้นี่แน่เลย
มันล่ามันเปลี่ยนเวฟ
อ๋อ โหแดงเถือก
ไปดู sanity ดิ
อยู่ในรถก่อนมันโจมตีข้างนอกได้ในตัวเนี้ยไอหมากไปไหนอะเอ้ยเฮจน
sanity เรายัง อยู่ในรถ
เฮจนอยู่นู่น
ผมผมรอผมรอเฉย ผมเตรียมปลาเลยถ้าเกิดมันมาจริงอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
นั่นโอ้โหมืดมืดปึ๊บเลยโอ้โห โอ้เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เปิดประตูให้หน่อย
มันไม่ใช่คนจริงอ่ะ
<laughs>
เฮียแดงแต่
มันล่าอยู่แล้วน่ะ
แดงแต่ หรือเราจะต้องเอาเลย
โอ้
หุยมันดุจังอ่ะ
โหไม่ได้
มันดุนะ
ดุจังอ่ะ ดุจังอ่ะ เฮียบูลลี่ผีละล่าสุด
ด้วยความที่มันเป็นผีเป็นกังวลอ่ะเนาะถ้าผีเป็นกังวลมันจะแบบมันจะไม่ค่อยอยากให้เรายุ่ง
มันก็จะแบบกังวลอ่ะเออ
มันไม่มันไม่ค่อยล่าหรอกแต่ว่ามันจะแบบ
introvert
เธอเป็น introvert เหรอ Hi my name is Sarah <laughs>
พอวันวันนี้ได้
ที่ introvert
ฝันร้ายของ introvert
Hi, my name's Katrina. And my name is Hugh. I'm Sarah. I'm Emma. And I'm Joan to you.
วันนี้ได้มีอวสานในตัวเวิร์ดแน่
โหมืด มืดตึ๊ดมืดตึ๊ดตือ
โอ้โห
ประตูบานนี้ก็เปิดไม่ได้
มึงกูว่า
มืดชิบหาย
กูซื้อไอ้นี่ดีกว่า
ไฟบ้านงานเหรอ
เออเครื่องตรวจจับอันตรายน่าซื้อนะ
ใช่ไหม
มันอันตรายอยู่แล้ว
อ่ะเอาไปเลย
มึงจะซื้อทำไมในเมื่อมึงก็รู้ว่ามันอันตรายอ่ะ
เพราะข้างในมันอันตราย
ไปตั้งไว้ที่ไหนดีนะ ตั้งไว้หน้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร
หมาเองหรือเปล่า เมื่อกี้
ใช่ อุ้ยอุ้ย มันจมมันจม เสียงมันจมน้ำ
จม
ไปหลังบ้านดีกว่าพวกเรา
มามาผมอยู่หลังบ้าน
โอ้ยเสียงเหี้ยมากไปดีกว่า
โอ้โห ใครโดน
ไม่โดนไม่โดนมันร้องเฉยๆจัดตรงไหนดีนะ
เข้ามาแล้ว สวัสดี
กูถือพระเยซูคริสต์
ฮัลโหล อุ้ยเชี่ย
ตั้งนี้แหละ รอมันมา หมาเรียกมันมาหน่อยดิเรียกมันมาหน่อยดิ
มันมาแน่เลย Come on baby
เฮจอนมาแล้วมาแล้วหน้าสั่นหน้าสั่น
เตรียม
กูถือรอแล้ว ก็มาดีครับ
ก็มาดีครับ
Show yourself right now.
มาแล้ว
ไหนอะ
หน้ากูสั่นเมื่อกี้ มีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมก็จะกินน้ำแดง
มีแดงแดงก็จะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมก็จะกินน้ำแดง
กวนตีนมาก
เฮ้ยเฮียตกใจไอสัตว์ มันจะอยู่ไหนวะ
คือเรารอดักใช่ปะ มันชอบอยู่ห้องเนี้ย ไอห้อง
ห้องน้ำ
ไม่ใช่ ไอห้องห้องเด็กอะ เนี่ยห้องเนี้ย
นี่เหรอ
เออ
แต่ผีน้ำมันน่าจะอยู่ห้องน้ำดิ
งั้นเอางี้
ก็เปิดดิ
เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมา
อย่าลากกูก็พอ กูทำใจไม่ได้
ปิดแล้วปิดประตู
มาแล้วมาแล้วไปห้องนี้มันเข้าห้องนี้มันเข้าชั้นใต้ดินน่ะ
มาไหน
ได้ยินเหรอโอเค
Yes
ได้เลย
ไปเลยไหมอะ กูถือพระพิษรอ
ผมมี
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันสวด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 มา
ได้อยู่
กูเจ็บตัว ไอ้เฮียภู ไปไม่บอกกูเลย
อะไร ออกมานี่ออกมาก่อน
โอ้ ไอ้ควาย ไปก็ไม่บอก
มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้ว
ไอ้เด็กเวร
แล้วมาแล้ว
เอาไปเลยอีควาย
อะไร
ออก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 
ไป ปลาขวด
อีหมะเป็นเฮียอะไร
ปลาขวดแดงเตรียมปลาขวดแดง
<laughs>
ไอสัตว์โลกได้เฮียมากนะ
ผีอยู่ชั้นผีอยู่ชั้นใต้ดิน
อุ้ยอีเฮีย มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
ออกมานี่ออกมาก่อน
โอ้ไอ้ควาย ไปก็ไม่บอกไอ้เด็กเวร
มาแล้ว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 
มาแล้ว
อะไร
เอาไปเลยอีควาย ออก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 
ไป ปลาขวด
อีหมะเป็นเฮียอะไร
ปลาขวดแดงเตรียมปลาขวดแดง
<laughs>
ไอสัตว์โลกได้เฮียมากนะ
ผีอยู่ชั้นผีอยู่ชั้นใต้ดิน
อุ้ยอีเฮีย มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
ชั้นใต้ดิน
มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหน
มา
โอ้ยแม่งโห
มา
กูเปิดไฟให้
เตรียมเตรียมปลานะ
อ่ะ อยู่ไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนมาจากไหนอะ
เดี๋ยวผมดูให้อยู่
บนล่างซ้ายขวา
ข้างล่างปะ
โอ้โห
นี่เลยเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง
ตายที่ห้องนั้นเหรอจมน้ำอะไรอะ
น้ำมันเหนือก
จมน้ำมันเหนือกตาย
ชั้นบนตอนนี้อยู่ชั้นบน
โอ้
หมากลัวเหลือเกิน
มันเกาะผนังอยู่ โอ้ยเชี่ย
อุ้ยเฮียเอ้ย
อุ้ย shit
มาดิ กูจะจับมึง
มันทำอะไรเราวะเมื่อกี้
มันสวดมันสวด โอ้โหไม่มา
ตรวจหาแม่
มันตึกตึกใส่กู
ไอ้ภูมิ
มันตึกตึกใส่กูนะ
โอ้ย
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย มัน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 กลางอาณาเขตกลางอาณาเขตไปดูเรื่องกันก่อนดิ
ไปดูเรื่อยก่อน
กูหายใจไม่ออกแล้วตอนนี้
<laughs> ไอหมาร้องกรีดลั่นเฮ้ยเลือดยังน้อยเลือดยังน้อย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว มันจะมีภารกิจที่ยากที่สุดตอนนี้ก็คือต้องไปปิดน้ำทั้งหมดหลังจากที่ปาขวดแดงไปแล้วนะแต่ต้องปาขวดก่อน
มันยังเดินว่อนอยู่ตรงนี้อยู่เลยอยู่กลางบ้านเมื่อกี้กูเห็นเงา
งั้นเราไป
อยู่มันอยู่ในห้องน้ำมันอยู่ในห้องน้ำตอนนี้
งั้นเราไปปิดน้ำก่อนไหมอุ้ยเฮีย
โอ้ยมันอยู่นี่
มาเร็วเร็ว
ไปยัง ไปยังยังอ๋อมันหลอกมันหลอกเฉยเหรอ
มาเร็วมาเร็ว เออหลอกหลอกนี่ไงอีควายได้แล้วออก
ปาเลยโอเคถอย ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ยกูหลังท้ายแล้ว
ถ้ากลัวก็ในหน้ามา เฮ้ยแม่งออกมาถึงข้างนอกเลยออกมาถึงข้างนอกเลย
<laughs>
ได้เหรอ
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลย
ไปทีนี้ภารกิจที่ยากที่สุดคือปิดน้ำทั้งหมดผมจะไปข้างล่างพี่ภูไปข้างบนพ
ได้เลย
ี่หมากปิดปิดข้างชั้นล่างสุดใครโดนก็คือถือถือถือเยซูไว้ไม่ต้องกลัวถือเยซูไว้
หมากปิดชั้นล่างสุดคือหมากไปปิดห้องใต้ดินเหรอหรือยังไง
ทุกคนแล้วคุณคนจะรอด ไม่ผมพี่ฟังดีๆผมบอกผมจะไปปิดชั้นล่างสุดพี่ภูปิดชั้น
โอเค
อ๋อ
บนพี่หมากอยู่อยู่ชั้น
อยู่กลางบ้านโอเค
ปกติเออ
ไปหนูพร้อมแล้ว
ไป
หนูจะถือเยซูไว้
อีผีนี่มันร้าย มันร้ายอย่างมาก
ถือเยซูไว้ไม่เป็นไรแต่เยซูใช้ได้เยซูใช้ได้สามครั้งนะมันจะมีเชือกอยู่
อุ้ยเฮีย ออกอันนี้ก่อนหนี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 ก่อน
ถ้าเกิดเชือกหมดก็คือ
มันโดน
ถ้าเชือกหมดก็คือใช้ไม่ได้
กูกลัวมันลากกูจริง
เฮ้ยไอมาออกมาแล้ว
กูตึกตักนะตึกตัก
โหเกิดตรงหน้ามึงเลย
กูไปปิดน้ำไงเมื่อกี้
เฮ้ยผมปิดผมปิดน้ำข้างล่างแล้ว
โอ้ย
หมากเหลือแต่ห้องน้ำชั้นกลางยังไม่ได้ปิด
อุ้ยแม่งมันอยู่ข้างบนควายเอ้ยไอสัตว์
หายแล้วผมขึ้นไป ข้างล่างปิดน้ำแล้วเฮ้ยเปิดประตูไอ้สัตว์ แม่งล็อก เป็นเป็นชาวล็อกนี่หว่า
ปิดห้องกลางหมดแล้ว อ่ามันตามหมากมันตามหมากมันตามหมาก
ห้อง
ไฟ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 
มาอยู่ไหน
โอเคปิดแล้ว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 
หมากอยู่ล่างหมากหมากอยู่ชั้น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 เออนั่นแหละ
หน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านแล้ว
โอ้โหมันก็ตามกูดีงั้นอะ
หมากอยู่ชั้นหนึ่ง
ห้องห้องห้องน้ำชั้นหนึ่งนี่มันมีกี่
เดี๋ยวมีพี่กับผม
ปิดหมดแล้วปิดหมดแล้วปิดหมด
ห้องวะ
เฮ้ยถอย
แล้ว
โอเคสวยเอ้ยมันขึ้นไปชั้นสองมันขึ้นไปชั้นสอง
เหลืออะไร
เออโดนอีควายเต็มหน้า แล้ว
โอเคที่เหลือคือใช้ลูกปั้นพระคริสต์อ้าวเวรกรรม
เอาเอาเลยดิ
ไป
อยู่ไหนอะล่อเลยเฮ้ยไปเอาโปเกบอลไปเอาโปเกบอลกันมาก่อน
มาดิสัตว์ มันมันอยู่ชั้นบนอยู่ข้างบน
มา
กูเองกูเอง
พี่พี่หยิบโปเกบอลเลยใครก็ได้ว่างหยิบโปเกบอลเลยผมรออยู่
มา
มาอีกแล้ว
เฮ้ยเตรียมเลย
บอกด้วยนะ
เดี๋ยว
เข้ามาเลยพี่เข้ามาเลย
ถ้ามันเดินมาถ้ามันเดินถ้ามันเดินเดินกระเพกหมากโยนเลย แต่เฮียโจนไม่ต้องช่วยหมากนะกูจะให้มันจับมันจับผีด้วยตัวมันเอง
โอ้ย
แล้วกูต้องตามใครอะเนี่ย
อืมตามใครก็ได้ถืออืมเพราะว่าผมกับพี่บูถือรูปปั้นทั้งคู่
ตามทุกคน
รูปปั้น
เรียกมันมาเลยดีกว่ากู
พระแม่มารี
นี่ข้างบนมันอยู่บนมันอยู่ด้านบน
ว่าเรียกมันมา
เชื่อกูดิ
เปิดไฟกัน
คือ
นี่ไงอยู่ข้างบนจริงด้วยเปิดไฟให้กูด้วยน่ารักจริงๆ อยู่ไหนวะอยู่ห้องนี้เหรอ อยู่ห้องเด็กปะ
ทำไมมันเปิดน้ำวะ
อยู่แถวเนี้ยอยู่ห้องเนี้ย
คือ มันเปิดน้ำเองได้ด้วยนะ
เฮ้ย มันสวดกูละ
ใครอยู่ไหน
อยู่นี่
พี่หมากอยู่ไหนเนี่ยพี่หมากอยู่ไหนเนี่ย
มาอยู่ตรงหน้าบันได
โอ้โหไปอยู่หน้าบันไดอีก
อย่าแยกกันอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
แฮ่ๆรู้ว่ากำลังดูสนุกแต่ขออนุญาตใช้พื้นที่โฆษณาแป๊บนะจ๊ะ mod เกมที่จะทำให้คุณผ่านความยากลำบากในการเล่นเกมคนเดียวได้ไม่ว่าจะเป็นค่าพลัง stamina ทรัพยากรภายในเกมหรือฟีเจอร์ mod ต่างๆมีให้เลือกใช้ถึง ห้าพัน เกมที่รองรับ บางเกมก็มีโหมดแปลไทยในคลิกเดียวด้วย mod คุณภาพสำหรับผู้เล่นเดี่ยวสาย solo player ที่ต้องการจะจบเกมได้เพียงคลิกเดียว เมื่อคุณดาวน์โหลด XMOD คุณสามารถทดลองเล่นได้ฟรี สอง ชั่วโมงจุกๆไปเลย หรือถ้าคุณต้องการสิทธิพิเศษนะคะในการปลดล็อกศักยภาพอื่นๆ คุณสามารถสมัคร VIP เป็นสิทธิพิเศษและใส่โค้ด ที เอ็น เก้าเก้า ได้เลย ใส่โค้ด ที เอ็น เก้าเก้า เพื่อรับส่วนลด สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อย่าช้ารีบโหลด XMOD แล้วก็ไปสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมใส่โค้ด ที เอ็น เก้าเก้า ด้วยนะ เปิดประสบการณ์การเล่นแบบไร้ขีดจำกัดด้วย XMOD ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะจ๊ะ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ผมตาย
ให้จนตายเหรอ
เฮียเฮียอยู่ไหน
มาออกมาออกมา
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ออกมา มันยังไม่อีนี่อีควาย
อ้าวไอ้สัตว์ โถเอ้ยแล้วก็ไม่บอก
ก็เพิ่งพูดไปว่าอย่าแยกกัน
ไอ้พวกกูตุย
ไปเอาไปเก็บ orb ไปเก็บ orb เดี๋ยวไปเก็บ orb กันมาก่อน
ได้ได้ได้พูดไปอย่าเพิ่งเข้านะ
ตอนนี้โปเกบอลยังมีกับหนูอยู่ เฮ้ยหรือว่า
เพิ่งบอกไปว่าอย่าแยกกัน
อีหมามึงก็ไม่ตามกูเลยวะ
ได้ Ghost Orb กูเห็นมึงวิ่งไป
ก็บอกแล้วให้ตามกูมาแล้วมึงไปอยู่หน้าบันไดไปทำไมอ่ะ
ไอ้ เมื่อกี้มันมืดไงแล้ว Ghost Orb มันอยู่ไหนวะ
แถวนั้นแหละ
Ghost
โหดป่วยเหอะ
ต้องวิ่งหาต้องวิ่งหา ไม่หรอกเฮียโจรมันจังหวะไม่ค่อยดีด้วยมันมืด
วิ่งหาเหรอ
หนูมองไม่เห็น ไปเลยไปช่วยเฮียไม่ทัน
หามองไม่เห็น
เฮียมาเหรอ
ขนาดเป็น
ได้ ได้บอลมาแล้วผมเกิดแล้วได้บอลมา
อีหมามาเลยเร็วๆ
เฮ้ย เดี๋ยวสิกูหาไม่เจอ Ghost Orb กูเมื่อกี้กูเห็นแวบๆแต่กูจับไม่ทัน
มันต้องวิ่งไล่ ถ้ามึงไม่วิ่งไล่มันไม่ทัน
อ๋อ
เฮียโจรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวกูดูผีให้เอาปะ
ไม่ต้องไม่ต้องมึงมึงมากูจะให้มึงจับ
โอ้ย Ghost Orb กวนส้นตีน
เดี๋ยวนะพระเยซูอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนกันเต็มอะ แต่ว่าไม่มีใครกล้าหยิบเพราะว่ามันมืด
เดี๋ยวหนูซื้อเอง
เนี่ยพระเยซูอยู่นี่พี่พี่เยซูอยู่นี่
มันเร็วอ่ะไอ้ภู
เร็วมันเร็วถูกแล้ว เฮ้ยมาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มาเปิดประตูเอง มาเปิดประตูชั้นสองอยู่มาหา Ghost Orb อีกสองอันอยู่
ตอนนี้ผีอยู่ไหนเห็นไหม
เอ่อ ยังไม่เห็นชั้นสองตรงบันไดยังไม่มี กูกำลัง
แปลว่า
เดี๋ยวผมวางลูกบอลไว้นี่ก่อน
ไล่หา
หมาอยู่ไหนวะ เฮ้ยหนูยังไม่ได้ไปดูเลือดเดี๋ยวก่อนไปดูเลือดก่อน
ผมว่าผม
ให้จอนฝากดูเลือดให้หน่อย
เดี๋ยวดูให้พี่ เก้าสิบเอ็ด
โอ้สบาย
ไอ้เหี้ย
กูไม่กลัวหรอก
ผมมีวิธีเรียกผีอยู่เพราะผมมีกระจก
เออ
ฮ่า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 
งั้นหมากรีบเกิดเลย
แต่ว่าพี่หมาต้องเกิดก่อน
หมาก
พี่หมา
เดี๋ยว
รีบเกิด
ต้องเกิดแล้วรีบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูหากู Ghost Orb มันวิ่งไปไหนอีกแล้ววะแม่ง
วิ่งมาดิตามหามันวิ่งไล่มัน
มัน ไอผีอยู่กลางบ้านผีอยู่กลางบ้านอย่ามานะ
เฮโจนเฮโจนออกมาก่อนมันมันออกมานอกบ้านได้ตัวเนี้ย
ตอนนี้มันไปที่ห้องครัวแล้ว
ก็ไม่กลัวมันหรอกผมมีไฟ
กูต้องหา Ghost Orb ก่อนไม่บูกูได้เพิ่งได้อันเดียว
เร็วๆเลย
โอ้โห
เร็วๆเลยมันยิ่งมันยิ่งหายากๆอยู่
หมากมันอยู่ใต้ดินอ่ะมันอยู่ใต้ดินน่ะน่ะเชื่อกูเด็มันอยู่ใต้ดิน
กวนผีอยู่ไหนวะ
เออจริงด้วยว่ะ เต็มเลยด้วย ได้แล้วสองกูกำลังวิ่งไล่
ไม่รู้เรื่อง
ถ้าพี่เก็บอันสุดท้ายปุ๊บมันจะเกิดทันทีเลยนะ
จะเกิดตรงนั้นแหละ
เกิดตรงนั้นเลย
ตรงตรงที่กูโอ้เหี้ยมาก
หมาบอกก่อนก่อนจะเก็บอะบอกแล้วกันเดี๋ยวจะเอาของไปให้
โอเคโอเค แม่งวิ่งไปไหนกันอีกแล้ววะไอ้เพี้ย
ประตู
พวกเหี้ย แม่งเอ้ยเมื่อกี้กูแม่งฆ่าสายตามัน อยู่ไหนกันวะไอ้พวกโกส
กูก็มีไฟเหมือนกันอีควาย อยู่ตรงไหนเนี่ยห้องอยู่ห้องไหนเนี่ย
ห้องเด็กห้องเด็กกูอยู่ห้องเด็กโอเค
ข้างบนเหรอ
บนเลยเหรอ
เอาเอากูอยู่ห้องห้องน้ำแล้ว
โอ้ยเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไล่ไล่ Ghost Orb อยู่
โอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่ข้างล่าง
เออเห็นละ
แม่งเอ้ย
ยังอยู่มันยังอยู่ข้างล่างอยู่
ยังอยู่เฮีย แล้วมันโกรธมากเลย
พี่รีบๆเลย
เอออยู่จริงแม่งเอาพระเยซูไปด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
เต้มันมันไปแล้วมันไปแล้วมันล่าแล้ว
เฮจอน โอ้ได้ไปที
ของหน่อยดิไอ้สัตว์
เฮ้ยมาดิมาเปล่า
อีกอันสุดท้ายกูเนี่ยมันอยู่ไหนดีวะ
มาไหม ไม่มานี่หว่าโหหยองว่ะ
อันสุดท้ายอุ้ย
โอ้ยเชี่ยโอ้ย เอาเปล่า
เอาปะล่ะ
เอาเปล่าเอาไหม เอาเปล่า เรียบร้อยเหลือจับผีแล้ว
ใช้รูปปั้นพระคริสต์
ไม่รอพี่หมาแล้วกูจับแล้ว
เออ
เออจับ
จับแม่
เฮ้ย
เลยจับเลย
งเลย
เออ
นี่อีควาย โดนกูเหมือนกันละ
ไปพี่เออ
เออ เหี้ยมากไอ้เหี้ย
นี่มาแม่งร้องเสียงหลงเลยเฮีย เมื่อไหร่มึงจะจับผีได้วะหมากูอยากจะรู้นักเชีย
<laughs> เมื่อกี้มันมองไม่ออกไง
แล้วไม่มีของป้องกันหรอ
มีกูหยิบไม่ทัน
ผมก็พลาดเหมือนกันหยิบไม่ทัน
<laughs> ลองคิดดูสภาพเมื่อกี้ลอง <laughs> ออกออก เอาบ้านสไตล์ยุโรปตะวันออกใช่ป่ะ
ตกได้ไหม ยุโรปอยู่ตะวันตกไหม
มันไม่มีดิไม่มีดินี่มันบ้าน
ไม่อยู่
แม่ง
เวนิสเนี่ย
แม่งไอ้สัส ยุโรปแขก
What the fuck
ไปไหมไปไหมไปนะอุ้ยแม่อะไรวะ
อะไร
แม่งอยู่ๆมันก็ปึ้งใส่กูไอ้เหี้ยโคตรเร็ว
อุ้ยมาถึงเรา โห นี่ประตูบ้านเหรอเนี่ยเฮ้ย
ทำของเล่นเด็ก ต้อง